สวัสดีครับพบกับช่องหนูนาปัญญาฟาร์มนะครับวันนี้นะครับด้านหลังผมก็จะเป็นบ่อนะครับพ่อแม่พันธุ์หนูนานะครับวันนี้นะครับเนาะ ก็ ผมอยู่ที่ตั้งนะครับอำเภอบรรพตวิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับวันนี้ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการ ทำ ความสะอาดบ่อหนูนานะครับทำแบบไหนโดยที่ ไม่ต้องจับ หนูออกจากบ่อนะครับและทำนะครับเนาะอย่างแรกนะครับอาจจะมีไฟนะครับบางทีในบ่อมันมืดนะครับเนาะหรือจะมีแมสนะครับปิดบางทีฝุ่นเฟินนะครับหรือ บางทีนะครับผมใช้ผ้ากันเปื้อนนะครับเพื่อบางทีเราไปพิงบ่อนะครับอาจจะเปื้อนเสื้อเราได้นะครับเนาะ ก็เดี๋ยวดูนะครับว่าเรา ใช้อะไรบ้างนะครับเนาะ ก็อาจจะมีนะครับเตาตักขยะนะครับเนาะ เตาตักขยะอาจจะเป็น ไม้กวาดแข็งนะครับไม้กวาดแข็งนะครับที่เราจะใช้เก็บกวาดนะครับแล้วก็มีรถเข็นหรือว่ากระป๋องถังอะไรก็ได้กระสอบก็ได้นะครับใส่เนาะแล้วก็ผมจะมีไอ้ตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้บางทีบางทีขี้หนูหรือ ขยะอะไรที่ในบ่อนะครับมันติดเหนียวจนกวาดไม่ได้เราก็ใช้นี้เขี่ยนะครับใช้นี้เขี่ยในบ่อนะครับเนาะ ก็ เดี๋ยวให้ดูนะครับ มีบ่อนึงที่ผมเก็บไปแล้วนะครับ อ่ามันจะเป็นบ่อนี้นะครับเนี่ยฮะบางทีมันเก็บไม่เอี่ยมนะครับเนี่ยเราใช้อันนี้เขี่ยเอานะครับขูดเอานะครับ ก็ใช้เหล็กแบนนะครับเชื่อมเอานะครับผม ก็เป็นลักษณะนี้นะครับก็ค่อนข้างที่อ่า ประมาณเมตรห้าสิบหรือเมตรยี่สิบครับประมาณนั้นนะครับความยาวเนาะ แล้วก็ มาดูบ่อที่สกปรกนะครับนี่กำลังจะเก็บนะครับความความสะอาดของบ่อหนูนาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่เราจะต้องทำสม่ำเสมอนะครับอย่างเป็น บ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ อย่างน้อยนะครับเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ เดือนละหนึ่งครั้งหรือเดือนละสองครั้งนะครับที่เราจะเก็บกวาดบ่อนะครับหรือดูที่ เอ๊ะมันสกปรกแล้วนะครับมันเริ่มมีกลิ่นเหม็นแล้วนะครับแล้วเราก็ มา เก็บเลยนะครับแล้วก็ในการดับกลิ่นนะครับเราจะใช้อะไรนะครับเดี๋ยวผมแนะนำในการเก็บกวาดบ่อก่อนนะครับว่าเราเก็บแบบไหนอย่างไงนะครับเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูนะครับว่าเอ๊ะเราเก็บแบบไหนเนาะโดยที่ไม่ต้องจับบ่อหนูออกแล้วก็เป็นขั้นตอนไปนะครับในสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมาดูตอนเก็บกวาดบ่อหนูนาก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเต้าไปนะครับเนาะ เราไปทำ นะครับ อันนี้ก็ตั้งกล้องเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเก็บกวาดบ่อหนูนากันนะครับอ่ามันก็อาจจะคูหน่อยนะครับอ่าหนูบางตัวอาจจะหลุดนะครับนี่ฮะ บ่อนี้เป็นบ่อที่ อ่าเลอะมากนะครับเนาะ ก็เก็บกวาดนะครับก็ดูหนูนะครับว่าจะกระโจงกระโดดไหมนะครับเนาะ เราก็เก็บกวาดก่อนนะครับ เก็บกวาดออกอย่างนี้นะครับ ใช้ เตาตักขยะนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับบางทีมันมีติดก้นบ่อนะครับเราก็นี่ฮะ ทำการขูดอย่างนี้นะครับ เก็บให้เอี่ยมเลยครับไม่ต้องเอาเหลือเศษนะครับถ้ายิ่งเอี่ยมมากได้ยิ่งดีนะครับ นะครับหนูคู นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ทำเชื่องนะครับเนาะ ก็แบบนี้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำตอนที่อ่า เก็บเก็บกวาดของ ของหนูมีลูกอ่อนๆนะครับยังไม่ต้องเก็บครับบ่อให้เลือกขนาดไหนก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับ เอ่อเผื่อมันมีอันตรายต่อลูกเขานะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือวิธีขั้นตอน ในการที่ อ่า ผมเก็บเสร็จนะครับ เก็บเสร็จแล้วนะครับจะมีขั้นตอนแบบไหนบ้างนะครับเนาะเดี๋ยวอ่าผมจะฉีดน้ำยานะครับน้ำยาดับกลิ่นนะครับ เนาะ เดี๋ยวใช้อะไรนะครับเนาะ ก็มาถึงขั้นตอนที่ผมจะ ฉีดน้ำยานะครับ ก็จะเป็นนะครับ อี เอ็ม นะครับผสมกับกากน้ำตาลนะครับแต่ถ้าไม่มี อี เอ็ม ก็ เอ้ยแต่แต่ถ้าไม่มีกากน้ำตาลก็ใช้ อี เอ็ม นะครับ ร้านค้าตามวัสดุ อ่า การร้านตามขายยามีขายทั่วไปนะครับคือชื่อว่า อี เอ็ม นะครับ มันช่วยย่อยสลายฟางอะไรเงี้ยที่เขาชอบใช้กันในนานะครับแล้วก็ มันช่วยดับกลิ่นในบ่อได้ นะครับเนาะ แล้วก็ สัดส่วนในการใช้ก็อยู่ที่บอกตามขวดก็ได้แต่ว่าผมจะใช้ประมาณหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำหนึ่งร้อยลิตรนะครับกากน้ำตาลก็เช่นกันนะครับ ไม่ไม่มีอันตรายกับหนูนะครับไม่มีอันตรายนะครับแล้วก็หนูเนี่ยบางทีผสมน้ำให้กินได้เพื่อดับฉี่เขา ดับกลิ่นเขาที่แรงขึ้นนะครับเนาะ อ่าเนี่ยขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมฉีดให้ดูนะครับฉีดแบบไหน นี่เราฉีดไปเลย นะครับ ฉีดใส่ตัวเขานะครับ เพราะหนูมันธรรมชาติมันจะอาบน้ำได้นะครับแต่ว่า อ่า ฉีดให้หมดบ่อเลยครับค่อนข้างที่ ชื้นหน่อยนะครับ เนี่ยฮะค่อนข้างที่ชื้นหน่อยไม่ต้องเปียกเกินไปครับ ค่อนข้างที่ชื้นนะครับเพื่อให้เขาดับกลิ่นนะครับให้ให้เขาไปจับในในนี้นะครับเราใช้ป๊อกกี้ก็ได้หรือว่าเครื่องฉีดยาเครื่องใหญ่เครื่องเล็กก็แล้วแต่นะครับ เนาะแล้วก็ เสร็จแล้วนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ผมจะใช้แกบนะครับ ใช้แกบ ไปแกบนะครับ ก็อย่างเตาตักขยะนะครับ ให้แค่นี้พอนะครับ นี่ครับ เทใส่ไปอย่างนี้เลยแต่ว่า ถ้า หนู อ่าออกลูกใหม่อย่าครับอย่าเพิ่งไปเก็บนะครับอย่าเพิ่งไปเก็บเนาะ แล้วก็ปล่อยเขาออกลูกหรือลูกโตแล้วเราค่อยเก็บนะครับเนาะเพราะเป็นอันตรายเกี่ยวกับ ตัวลูกเขาได้เขาอาจจะกัดทิ้งนะครับแล้วก็ทำไมผมจึงใช้ชอบใช้วัสดุแกบนะครับ ง่ายๆ หนึ่งนะครับ ผมจะเก็บง่าย นะครับ เก็บง่ายนะครับแล้วก็ในการทำความสะอาดนะครับอดินผมเคยใช้ไหมเคยใช้ครับแต่มันเก็บกวาดยากนะครับแล้วก็มันจะไปอับอับกลิ่นในในบ่อนะครับแล้วก็ฟางก็ก็ใช้ครับตอนที่เขาออกลูกนะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่ออกลูกก็ยังไม่ได้ใส่นะครับแต่ว่าถ้าออกลูกปุ๊บผมก็จะจะใส่ไปนะครับเนาะเพื่อให้เขาไปปิดลูกเขานะครับแล้วก็ ไอ้แกบเนี่ยมันเก็บง่ายแล้วก็ระบายระบายแบบ กลิ่นอะไรได้นะครับเลี้ยงหนูนะครับยังไงอย่าให้บ่อชื้นบ่อชื้นนะครับดีที่สุดนะครับ เนาะบ่อไม่ชื้นนะครับดีที่สุดบ่อไม่เปียกนะครับดีที่สุดนะครับเพื่อให้มันค่อนข้างแห้งนะครับไม่เปียกยิ่งดีนะครับ เนาะ ก็นี่เป็นขั้นตอนที่ผมได้ เก็บเสร็จนะครับ เก็บเสร็จแล้วนะครับ นี่อย่างนี้แล้วก็เสร็จขั้นตอนครับใช้เตาตักขยะนะครับ เนาะ อันนี้จะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับเนาะ วันนี้ก็ อาจจะมีความรู้ดีๆนะครับมาแนะนำกันนะครับ อย่างที่ผมใช้วัสดุแกบนะครับใช้อะไรก็ได้นะครับเป็นวัสดุนะครับในการที่ เราทำนะครับก็ ก็คือว่า วันนี้ไม่แนะนำนะครับอาจจะไม่เหนื่อยมากนะครับอาจจะความไวด้วยนะครับแล้วก็ฉีดให้มันดับกลิ่นไปนะครับเนาะก็วันนี้นะครับผมก็มาแนะนำนะครับสำหรับ มือใหม่หรือคนที่เลี้ยงอยู่แล้วที่ เลี้ยงหนูนานะครับ มันเก็บกวาด นะครับโดยที่ไม่ยากก็อยู่ที่ตัวหนูด้วยนะครับบางทีถ้า เราเลี้ยงมีที่หลบนะครับมันก็อาจจะตื่นมากกว่านี้นะครับอันนี้ผมจะเลี้ยงแบบไม่มีที่หลบนะครับจะเปิดโล่งๆหมดเลยนะครับในบ่อจะไม่มีอะไรเลยนะครับเนาะอาจจะมีแค่ถ้วยอาหารนะครับเนาะ ก็อาจจะเก็บกวาดง่ายนะครับเนาะก็ ก็ดูที่ความเหมาะสมนะครับเนาะก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับช่องหนูนาปัญญาฟาร์มอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับให้ผมด้วยนะครับอ่าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ ผมมาแนะนำในการเลี้ยงหนูนานะครับเนาะก็ ลองดูนะครับลองทำดูนะครับมันมันก็ไม่เหนื่อยนะครับอย่างที่คิดนะครับ ถ้าบ่อเยอะนะครับมันก็เหนื่อยธรรมชาตินะครับถ้าบ่อน้อยๆสิบบ่อห้าบ่อมันก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับในการเก็บกวาดเราอาจจะเก็บทุกอาทิตย์ก็ได้นะครับเนาะ ก็คือแนะนำอย่างเดียวคือตอนที่เขาออกลูกใหม่ๆนะครับเราไม่ต้องควรไปยุ่งกับเขาหรือไปเก็บกวาดบ่อนะครับเนาะอาจจะบ่อเลอะไงก็ต้องปล่อยมันนอกจากว่ามันมีน้ำขังบ่อเยอะนั่นนั่นนะครับ <laughs> เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้หนูนาปัญญาฟาร์มนะครับวันละวันนี้เราเป็นคนเลี้ยงหนูนานะครับวันข้างหน้าหนูจะเลี้ยงเราสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ